สวัสดีค่ะ FC ตอนนี้ครูดาวาไรตี้ พา FC ทุกคนทุกท่านมาชมวัดน้ำบ่อหลวงวนาราม ด้านนอกของวัดนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ บริเวณที่ตั้งของน้ำบ่อขนาดใหญ่ หรือเขาเรียกว่าน้ำบ่อหลวงภาษาพื้นเมืองว่า น้ำบ่อหลวงคือน้ำบ่อขนาดใหญ่ หรือ น้ำบ่อหลวงในที่นี้คือ หมายถึงบ่อน้ำขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูดาพาเข้าไปชมข้างในนะคะ นะ น้ำบ่อขนาดใหญ่ บ่อน้ำขนาดใหญ่ สันนิษฐานว่าสร้างมาในประมาณปี 2495 ซึ่งมีหลักฐานตัวเลขอยู่ข้างบ่อน้ำขนาดใหญ่นี้นะคะ ใหญ่มากแค่ไหนประมาณนะขอบ 8 ถึง 10 เมตรได้นะทุกคน ขอบบ่อนะ ซึ่งมีข้างในนี้ค่ะทุกคน ใหญ่มากกว้างมาก น้ำบ่อขนาดใหญ่ น้ำบ่อหลวง น้ำบ่อหลวง